สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะทำเมนู หมี่คลุกนะคะ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับ แล้วก็ลูกชิ้น เส้นหมี่นะคะ วันนี้เราจะใช้หนังไก่นะคะ มาทอดค่ะ โรยหน้าเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม ต่อไปเราก็จะทำน้ำปรุงก่อนนะคะ น้ำคลุกกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำไปนะคะ ตามด้วยน้ำส้มค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราค่อยเอาไป ตั้งบนเตานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ รอให้เดือดแล้วเราก็จะลงพริก พริกป่นนะคะ ค่ะ พริกป่นแล้วก็พริกไทยนะคะ ค่ะ เราจะไม่เคี่ยวไว้นะคะ พอเดือดแล้วเราก็จะยกพักไว้เลยนะคะ ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะเราจะทอดหนังไก่นะคะ น้ำมันร้อนเราก็จะเอาหนังไก่ลงไปเลยนะคะ เราจะทอดหนังไก่ให้กรอบเลยนะคะ ให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เราก็ จะใช้น้ำมัน เจียวไก่เนี่ยค่ะ เราจะไปเจียวกระเทียมนะคะ ค่ะ พอเหลืองได้ที่เราก็จะตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นเราก็จะเจียวกระเทียมเจียวไปเลยนะคะ ใช้น้ำมันไก่นะคะ จะหอมนะคะ เจียวให้เหลืองเลยนะคะ พอเหลืองแล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ เหลืองได้ที่แล้วเราก็จะตักพักไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอา น้ำ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ เราจะเอาลูกชิ้นลงไปลวกก่อนนะคะ ค่ะ เราจะตักลูกชิ้นขึ้นพักไว้นะคะ พอลูกชิ้นลอยเราก็ตักขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นหมี่ลงไปลวกนะคะ ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเทลงกะละมังเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันที่เราเจียวกระเทียม คลุกไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหมี่ติดกันนะคะ แล้วแล้วเวลาเราทานเนี่ยก็จะหอมนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมอะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำที่เราทำไว้ลงมาคลุกเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้มือลงไปคลุกนะคะ ขยุ่มขยุ่มอะค่ะ ให้เส้นหมี่เข้ากันดีนะคะ ค่ะ เราจะคลุกต่อจนได้ที่อะค่ะ ค่ะ ตอนต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ เราจะแต่งจานนะคะ ค่ะ เราก็จะมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หนังไก่ โรยต้นหอมแล้วก็กระเทียมเจียวข้างบน เส้นหมี่นะคะ ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้พี่มิตรขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พี่มิตร ทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ